โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Call of Duty Modern Warfare นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาใช้แต่ปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และโล่นั่นเอง เนื่องจากว่าผมไม่อยากพกอาวุธหลักไปนะครับ ผมเลยสะพายโล่ไป มา ตอนนี้ผมเป็นจอห์นวิกแล้ว ไม่ใช่จอห์นวิกสิ ปอนด์ วิค
Let's go.
สู้เขาเพื่อน สู้เขาเพื่อน ไป วิ่งตุ๊ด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 อืมอืมมาแน่ เตรียมตัว เตรียมตัว จะมาไหม ไม่มา โอเค ไม่มากูเลี้ยว โอเค โอ้โอ้เกมเกมกระตุก โอเค เรียบร้อย long shot ได้ปืนพกม้วนตัวม้วนตัว เรียบร้อยหนึ่งสอง kill โอเคปาผิดทาง เกือบเมื่อกี้ผมมองไปมีเพื่อนอยู่พอดี ร้อย triple kill ว้าโดนทนายยิง โอเค ต่อ มีคน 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 มีคนเรียบร้อยเจ้าไหนสไตล์โอเค โอเคศัตรูร่วง โอ้โห ลืมตัว โทษทีเมื่อกี้ผมลืมโหลดกระสุนแบบพอเห็นคิวคิวเยอะแล้วผมผมบ้าคิว พอเห็นคนเยอะแล้วผมจะบ้าคิวมันเป็นอาการที่ผมเป็นไปเองทุกครั้ง มันจะมันจะเมอเวลาเจอคนเยอะมา มาตั้งใจตั้งใจ โอ้ชิตตั้งใจไม่ออก ถึงกับเข่าซุสเลยกันเลยทีเดียว โอเค พร้อมไหมโอ้ยอ๋อมา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราได้ hardpoint อยู่ โอเค ร่วง สวัสดี โอ้โห snipe เต็มหัว นี่รอรอมันนานหรือยังเนี่ยโอเคคาสกิตรงกลางเราอ้อมเราอ้อม เรียบร้อย โอเค เจอจุดสี่ห้าเข้าไปโอเค hardpoint contest เกียมตัว โอเคข้าศึกร่วง สวยงาม สวยงาม ใน hardpoint วิ่ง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  รอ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  โอเค แฟงแฟงหืมหืม หืมหืม โอ้ fuck โอ้ fuck แม่งโคตรกากเลยยิงอะไรเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พวกเดียวกันใจเย็น โหมดนี้ยิงเพื่อนได้นะครับก็จะลำบากหน่อย โอเค มาผมไปแฟงอะโอเค โอเค headshot โอ้ยพลาดไป โอ้ยมาแล้ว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 มาข้างละโอ้โหเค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 ใจเย็นใจเย็น นี่เราวอร์มมือก่อน ขึ้นก่อน ไป โอเคเราขึ้นมาทางนี้เลี้ยวนี่ What the fuck โอเค โอ้ ระเบิดสตันหมด โถ ยืนนิ่งเลยตะกี้นี้ระเบิดสตันหมดครับผมไม่ได้ปา กำลังจะกดปาแล้วมันมันไม่ออกก็โอ้ชิต โอเคเพื่อน โอเค แต่ตรงนี้เพื่อนเราอยู่โอเค มาแน่มาแน่ เกียมตัว คุณไม่ใส่ โอ้ย โอ้ย โดนสตันพอดีมามามา เรียบร้อย รถ โอเค โอ้ยระเบิดพวกเดียวกันใจเย็น โอเคได้อยู่ได้อยู่ ยังยังเรายังมือเรายังไวอยู่ แหมไปเล่นเกมอื่นนานครับ รู้สึกว่ามือเหมือนจะไม่ไว โอ้โหไกลไปไกลไปไกลไป โอ้ฟักกระสุนหมด <laughs> โอ้ยพลาดไปพลาดไปนิดเดียวเล็งพลาดไปนิดเดียวยัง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 เรายังไม่ใช่จอมยุทธเรายังไม่ใช่จอมยุทธ โอ้โห ฆ่ามันสิ โอเค โอเคมันตาย โอเคมันโดนสตันเราตายวัน โอเค sniper โอเคหลบหลบหลบ โอเค หลังมาแน่ โอเค triple kill อ่ะเป็นไง cruise missile มาเลย โอเค ยู เอ วี แล้วปัดตามด้วย cruise missile ไป ปืนพกอย่างเดียวแต่เรียก cruise missile ได้ อยู่นั้นแหละอยู่นั้นกันเยอะๆไอ้หนุ่ม double kill โอเคเราตายแล้วมาเกิดตรงนี้พอดี โอเคข้าศึกได้ hardpoint โอเค ขาแตะอ้าจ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 ้าอ้า cruise missile เพื่อน <laughs> โอ้ยแม่งวุ่นวายมากครับนี่โหมด hardcore โอเคมีข้าศึกอยู่งั้น ขอโทษครับขอเดินหน่อยนะ โอเคระวังระวังเข้าชี้กำแพงไว้เต็มตัวเข้า ซี คิว บี ฮึบโอเคเคลียร์ เรียบร้อย มามีอะไรอีกไหม โอ้โหให้ปืนกล แต่ไม่ได้ปืนพกเรามาจุดโอ้เชียร์สตันรถโอเคเกือบ มา ขึ้นมา โอเคมันไปอีกทางหนึ่งไปอีกทางหนึ่ง ตันออก ไม่โดน โอเคตรงนี้เคลียร์ เคลียร์ เปลี่ยน hardpoint แล้วเราไปปั่นป่วนศัตรูต่อ เรียบร้อยปึ๊บโหลด ขึ้นบนเร็ว ดวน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  โอเค ตายกระจาย โอเค รอยเท้ายังสดอยู่ โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเคเราเอากล่องกระสุนมาโหลดก่อน โอ้ เชี่ยตกใจเพื่อนหมดตะกี้นี้ โอ้ยโผล่มาถูกจังหวะมากเลยแบบผมกำลังคิดว่ามันจะเคลียร์แล้ว เชียร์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 มันมันมัน โอ้ยมันมันมาก ทุกคนคงสงสัยว่าผมสะพายโล่ไว้ที่หลังทำไมโล่ไว้กันระเบิดมือเอ้ยกันกันคนยิงจากด้านหลังครับ มาโอเคตรงนี้เคลียร์เอาไปที่จุดเร็ว โอ้คุณ missile ลบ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  โอเคเกือบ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  โอเค โอ้โหสไลด์มาเร็วมาก Ghost คนนี้ Ghost คนนี้โอ้เพื่อน โอ้ตัวสวยเนี่ยโทษโทษครับไปละ เราเสีย hardpoint แต่นั้นไม่ใช่ปัญหา เพราะยังไงเราก็จะ flank เฮ้ยเชี่ย สะดุ้งเลยโอ้ โอ้อันนี้ผมตะกี้ผมสะดุ้งจริง yes ชนะสวยงามเราค่ายี่สิบหก เรายึดใช้เวลาการยึดไปยี่สิบสี่วิ ก็ไม่ได้แย่เราเน้นป่วน โอ้ยคนนี้นี่เองครับ โอ้โห โอ้โห โอเคครับผมฆ่ายี่สิบหกตายสิบเก้าในตานี้เออเหนื่อยมากแป๊บนึงผมต้องปรับ ตั้งคีย์บอร์ดดีๆก่อนเมื่อกี้ผมลากเมาส์ติดคนเยอะ เล่นเก่งมือมาก ด่านเดิมอีกแล้วครับ Shoot House อีกแล้วแต่เป็นโหมด cap จุดมา สวัสดีเพื่อนเชิญ cap จุดหน่อย โอ้ย yes เกียมตัวเกียมตัวเกียมตัวมาละ โอเคทางนี้ไปไม่ได้ เป็นคอสโอ้ยทางนี้กระสุนวิ่งเข้าหน้า อุ้ย พลาดไปหลายนัดอยู่ อ้าว มีคนโดนโดนระเบิดแฟลชผมปาใส่ตาย โอเค ถือว่าจับ เรียบร้อย ยู วี ออนไลน์ กำลังแคปบี คนมา ไป double kill ฝากฝากฝากหมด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  ไปไฮเดไซเลนไปโลกระแทกโอเคไม่ทัน ไป มันอยู่ตรงฐานกันเยอะใช่ไหมโอ้เมื่อกี้จอไม่เปิด อึ๊บสวย โอเคโอเคสวยงามสวยงาม โอ้ยพลาดพลาด ซี คิว บี เราพลาดไปนิดนึง มา เราเกิดฐานศัตรูเฉยเลย โอเครีบครับ โอ้ยข้าศึกมาช่วยแคปหน่อยสิอีกนิดเดียวจะได้แล้วจุด ซี โอ้เพื่อนช่วยแคปหน่อยสิ โอ้ย โอเคช่วยแคมป์หน่อยเพื่อน โอ้สวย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 ได้ได้อย่างน้อยได้จุด โอ้เยอะเยอะเยอะมาเป็นโขงเลย โอ้ยจัดเต็มอือหือ เรียบร้อยเข้าหัว โอเค ฟัก อ่าระเบิดเออ <laughs> ระเบิดลงข้างตัวพอดี ไป defense เสร็จ ดันแล้วนะ โอ้ดิโอ้ดิฉันว่าตรงนี้ดันไม่สวยนักเข้าหัวผมเลย โอเค เล่นกันเร็วมากเลยเนี่ยครับเกมนี้มหาศึกยอดมนุษย์ โอ้แก๊สแก๊ส โอ้ ว้าว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะหัวร้อนนิดๆนะครับ Call of Duty เป็นเกมหัวร้อนที่สร้างมาเพื่อให้คุณหัวร้อนอยู่แล้วดังนั้น โอเค Dead Silence โอเค Dead Silence กูเสียฟรีเลย <laughs> เกมตัว อ๋อ fuck แม่การใช้ปืนพกสู้กับปืนกลนี่มันเป็นอะไรที่ยากจริงๆเลยครับว่าไหม fuck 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 รอดไป โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ โอเคเอานะ ดัน เอ้า มีบนนะ <laughs> ว่าร้ายร้ายจริงๆ เรียบร้อย โอเค ข้าศึกได้ เอ ไปแล้ว ฟักหมด เพื่อนไปเชิญดันหน่อย เยอะวิ กระสุนเราหมดแล้ว มาครับเราจะจอห์นวิกจริงๆแล้ว ลูกหมดคือหยิบปืนหยิบปืนเอานะหยิบปืนศัตรู โอ้ยแม่ง มา
Mark on the grid, call for fire.
ไอ้นี่เก่งมากเลยดูดิโอ้โหเก็บยิกเลยเดี๋ยวให้เก่งเกินไปละ โอเคสวัสดีครับ ผมมาแคปจุด ชิบหายแล้วฮอมาฮอมา รีบยึดเร็วรีบยึดเร็ว อ้ายมัวแต่มองฮอไม่ได้มองคน เก่งจังเลยนะ มามาได้เวลาป่วน โอ้พาฝาก ป่วนไม่ทัน ข้าศึกได้ยินเสียงก่อน Dead Silence ผมยังไม่ทำงานตะกี้นี้โอ้ยมาอีกแล้ว ข้าศึกได้คิวกระจายเลย โอ้มัน มาทางขวาผมดันไม่ได้มองขวา โอ้ fuck you see you โอเคได้พอดี yes ยึด A บอลไพ่สวัสดี มาเราทำเพื่อทีมโอ้โหสี่ต่อหกกูจะสู้อย่างไรกูจะสู้อย่างไร เรียบร้อย comeback สวย แฟงอย่างเดียวละกูแฟงอย่างเดียวละกูไม่สนละ ไป Dead Silence ทำงานอยู่มันไม่ยินเสียงโอ้สัตว์แต่มันเห็น <laughs> เข้านัดหนึ่ง มาถึงเราจะโดนลุมแต่เราบาคิวไว้ก่อน
Changing mags.
โอเคเพื่อเอาเพื่อนดีอ่าโอเคกระจายมากเลยมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Reload.
เป็นคิว โอเคพลาดแต่เดาได้จุด หัว หัว มาคุณปอน ปอนวิก ปอนด์ วิคจะไม่ยอมแพ้ โอเคเพื่อนเชิญแคปจุดหน่อย ไปก่อน โอ้พลาดวิ่งเข้าปืนมันเลย มันรออยู่แล้วล่ะ เรียบร้อย easy โอ้ย easy peasy เกือบไปละ ผมรู้สึกว่าคนโอ้ fuck โอเคไปไม่ได้ โดน ยอดเยี่ยมมากเพื่อน โอ้โหรอเต็มเลย ไปนี้ อ๋อพลาด แพ้แต่เราก็มันดี <laughs> แพ้แต่มันดี นับว่าโอเค โอ้สี่ต่อหกครับ อืมเก่งมากอะดูดิโคตรเก่งอะ อือหือ สุดยอดสุดยอดผมฆ่ายี่สิบเก้าตายยี่สิบเก้าเลย ผมแคปไปเก้าจุดเนอะโหฝั่งนู้นฆ่าหกสิบเอ็ดตายยี่สิบสี่โอเคสุดยอดมาก โอเคถึงเราจะแพ้แต่เรามันเน้นมันไว้ก่อนโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ